สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับนะวันนี้ก็เอารถเก๋ง TOYOTA VIOS คันนี้มารีวิวกันให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับนะเป็นรถสวยๆอีกคันหนึ่งที่เข้ามาใหม่เหมาะกับสายประหยัดนะครับสายประหยัดยังไงก็ตัวนี้เป็น TOYOTA VIOS 1.5 ตัว J นะครับราคาถูกไม่พอแถม ประหยัดเชื้อเพลิงเพราะว่าคันนี้มีการติดตั้งนะครับถัง LPG มาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับ ตัว vios คันนี้นะครับก็เป็น พลังงานทางเลือกใช้น้ำมันก็ได้หรือจะใช้แก๊ส LPG ก็ได้นะครับมีปุ่มสลับใช้ เผื่อบางคนแบบเฮ้ยไม่มั่นใจนะไม่มั่นใจในรถติดแก๊สมาแก๊สจะระเบิดไหมคำถามนี้มัน วกวนอยู่ในโลกออนไลน์เยอะมากๆนะครับพี่ๆนะบอกเลยนะจากประสบการณ์ที่เคยใช้มานะครับมันก็ใช้ปกติถ้าเรานะครับต้องถ้าเราด้วยนะครับพี่ๆนะถ้าเราหมั่นตรวจเช็คสภาพถังแก๊สอยู่สม่ำเสมอหรือเข้าไปเช็คตามระยะของศูนย์นะครับนะเวลาเราติดตั้งที่ไหนเราก็จะมีศูนย์บริการแก๊สที่นั่นนะครับนะเราเข้าไปเช็คก็ได้หรือเอาไปเช็คที่เขาเรียกยังไงร้านติดตั้งแก๊สใกล้บ้านก็ได้ได้ทุกสาขาครับให้เขาเช็คระบบทางเดินของแก๊สด้วยถังแก๊สด้วยสภาพเป็นยังไงควรเปลี่ยนหรือยังแต่สำหรับคันนี้นะครับที่ร้านเรานะครับ เราเช็คให้แล้วทุกขั้นตอนเช็คให้แล้วทุกระบบนะครับนะใช้ได้ใช้งานได้ดี 100% แน่นอนนะครับสำหรับราคาผมก็ขึ้นให้ด้านล่างนี้แล้วนะครับรุ่นย่อยต่างๆผมก็ขึ้นด้านล่างนี้แล้วนะครับรถสวยครับรถใหม่สภาพสวยๆเลยครับรถปี 2017 นะครับได้ล้อแม็ก4ล้อด้วยเดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยนะครับ โอเคด้านหน้านะครับก็เป็นเครื่องยนต์ปกติเลย VVTi นะครับเนี่ยตัวแก๊สนะครับนะจะต่อมาด้านในนะครับเห็นไหมครับนั่นคือสายแก๊สมีการเขาเรียกอะไรแต้มสี QC Remark ไว้ด้วยห้ามขยับนะเพราะว่าศูนย์บริการที่เขาติดตั้งมาเขาจะการขยับเองเราก็ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับนะถึงเวลาเราก็เข้าไปเช็คตรวจสภาพตามปกติเลยเหมือนรถน้ำมันเลยนะครับแต่ถ้าไม่ไว้ใจตัวแก๊สนะ ก็ไม่ต้องเติมแก๊สครับพี่ๆนะเติมแต่น้ำมันอย่างเดียวเลยก็ได้ เพราะมันเป็น2ทางเลือกนะครับนะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับเครื่องสวยนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับเครื่องแห้งสนิทนะครับนี่ครับแก้มหน้าสวยๆไฟหน้าโคมไฟใสกิ้งนะครับ นี่นะครับรอบคันนะครับพี่ๆนะ ล้อแม็กเป็นล้อเลนโซ่แท้ด้วยนะครับพี่นะขอบ10เท่าไหร่ เดี๋ยวดูให้น่าจะ15นะครับขอบ15 4รูนะครับนะ ขอบ15 4รูรถสีขาวสวยเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับรอบๆคันนะครับเป็นโฉมหน้าตัวใหม่แล้วเขาเรียกตัวโฉมหน้า G String นะนี่ตรงเนี้ยมันเหมือน G String เขาบอกกันนะในศัพท์วัยรุ่นนะครับส่วนล้อไม่ต้องห่วงครับยางพวกเนี้ยเนี่ยยางใหม่นะครับดูดอกครับ โคตรหนาโคตรลึกนะครับ ใช้งานไปยาวๆไม่ใช่ไปงานนะใช้งานไปยาวๆเลยนะครับนะคลิปนี้ก็จะเรียวๆนิดนึงนะครับพี่ๆนะรีวิวแบบบ้านๆอธิบายให้พี่ๆเข้าใจได้ง่ายนะครับเนี่ยปุ่มนะครับ สลับเป็นแก๊สหรือน้ำมันตรงนี้สถานะอยู่ตรงนี้นะครับนะนี่เลยตรงนี้เลยนะครับสถานะมันอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนเลขไมล์นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับพี่ๆ เลขไมล์ 160,000นะครับ 160,000 โลนะครับคันนี้รถปี 17 ไมล์ 160,000 โลนะครับสภาพสวยภายในสีดำนะครับ นี่เครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 แอร์เย็นเพลงเพราะเกียร์ออโต้นะครับ CVT นะครับส่วนตัวเบาะเป็นเบาะ ผ้ากำมะหยี่นะเป็นกำมะหยี่ พร้อมด้วยลายกราฟฟิตี้นะครับสวยๆตรงกลางนะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยๆแน่นอนคันนี้นะครับกระจกปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับกระจกมองหลังก็ปรับไฟฟ้านะ ส่วนห้องโดยสารด้านในนี่ครับ กว้างๆนั่งสบาย Vios นะครับทนนะ อึดถึกทนผมให้ขึ้นชื่อเลย Vios อาร์ติสเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับอึดถึกทนแน่นอนเนี่ยครับส่วนไฟท้ายครับโคมไฟสวยๆไม่มีการแตกลายงาไม่มีน้ำเข้านะครับสภาพสวยใช้งานได้เต็ม 100% นะครับ ส่วนถังแก๊สน่าจะอยู่ด้านหลังแต่จะต้องเอากุญแจมาเปิดนะครับพี่ๆนะมันยังไม่มีแบบปุ่มกดนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยกว่า แป๊บหนึ่งนะครับสักครู่เรียวๆไปเลย นี่ครับเอากุญแจนะครับ ถังแก๊สจะอยู่ด้านหลังเป็นถังโดนัทนะเรียกถังกลมๆนี่ครับเสียบกุญแจไปแล้วก็เปิด ขึ้นมานะครับนี่มีการคุมไว้เรียบร้อยนะครับนะ ขออนุญาตเปิดก่อนนี่นะครับนะส่วนด้านในนั้นเป็นยางอะไหล่นะ ด้านในในกระเป๋าเป็นยางอะไหล่ในส่วนนี้ถังแก๊สโดนัทนะครับนะ นี่ ก็ตรวจเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดความเรียบร้อยภายในอีกทีหนึ่ง ให้เรียบร้อยแน่นอนนะครับสวยๆแน่นอนคันนี้สำหรับ TOYOTA VIOS นะครับ 1.5 ตัว J นะครับ เป็นตัวติดตั้ง LPG นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสายประหยัด ออกง่ายด้วยนะครับออกง่ายฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยครับพี่ๆนะก็ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นิดๆ 7,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับใครสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับพี่ๆนะมาดูรถตัวจริงแล้วก็มาทดลองขับได้ อยากให้พี่ๆมาทดลองขับนะรถติดตั้งแก๊สแบบนี้ ว่ามันแตกต่างกับน้ำมันยังไง นั่นแหละผมอยากให้ทดลองจริงๆเลยแล้วก็สลับโหมดเลยพี่นะแก๊สด้วยน้ำมันด้วยแล้วดูว่าความแตกต่างมันแตกต่างยังไงสำหรับผมที่เอาไปลองผมบอกเลยว่ามันปกติมากๆนะครับยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ TOYOTA VIOS คันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ